ยังไม่ทันอะไรเลยน้องๆดูดิ บอกพี่เจี๊ยบบอกแล้วว่าแก้วกระเบื้องมันแตก
คุณ
เก็บไว้ข้างในใจ
เอียงอ่ะมันเอียงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เรื่อง
สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel
โอ้ยจะเคาะทำไมแล้วโอ้ตะโกนเรียกก็ได้ไม่ต้องเคาะจะเคาะทำไมเนี่ย
ไม่ได้ดิก็อาจจะให้รู้ว่า เอ้ย เรามีปี๊บนะ อย่ามัวแต่เล่น
เอ้า เขาจะได้รู้ว่าเรามีปี๊บ
เขาเล่นไปแล้ว
เอาเหรอ
เออเออมุกทาง
อุ้ยวันนี้ใส่เสื้อคู่
น่า
ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย
วันนี้เรามีเมนูเป็ด เป็ดอบปี๊บ
เออก็แค่นั้นแหละวันนี้ที่เรามาทำเป็ดอบปี๊บเพราะว่าอะไรเขาทำไก่กันเยอะแล้ว
ใช่
ไม่อยากทำตามใคร
ก็เออ นั่นแหละก็เลยมาลอง
เจอเราก็เลยทำเป็ดเข้าใจป่ะ
แล้ว เป็ดเนื้อมันจะเหนียวกว่าไก่ใช่ไหม
ใช่
มันอาจจะต้องใช้เวลาเยอะกว่า
ถูกต้อง
เราก็เลยมาลองทำดูว่าเนื้อเป็ดเนี่ยมันจะสุกไหม
ถูกต้องอันนี้สูตรที่เราทำนี่เป็นสูตรที่เราทำแบบใน TikTok เลยนะครับทุกคน
ใช่
เพราะว่าเห็นไหมใน TikTok ที่เขาใช้เตาถ่านไม่ต้องใช้แล้วฟางเฟิงวุ่นวายแล้ววิ่งหาซื้อฟางเดี๋ยวนี้เขาใช้เตาถ่านเราใช้ปี๊บคุม
เออ ใช่
เออแปลกนี่ว่ะเดี๋ยวมาลองทำดูว่ามันจะได้กินเหมือนที่เขาทำไหมมันจะสวยเหมือนที่เขาทำไหมแต่ก่อนอื่นเราต้องไป
ถูกต้อง ถูกต้อง เตรียมอุปกรณ์ก่อน
เตรียมเป็ดก่อนซื้อมาแล้วเดี๋ยวไปเตรียมหมักเป็ดกันดีกว่า
ใช่แป๊บ
วันนี้เดี๋ยวพี่เป็นคนทำเองดีกว่าเพราะว่าพี่เจี๊ยบ
อืม
มาสุพรรณทีไรพี่เจี๊ยบทำอะไรแบบอ้าแอะอ้าแอะอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้องเป็นคนโชว์ฝีมือ
ได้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 
ลวดลายฝีมือในการทำกับข้าวนี่
เขาไม่ใช่หรอกเขาอยากจะยึดช่องหวานเจี๊ยบแล้ว
ไปเถอะไปเถอะเอฟ
เออไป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 โอเค
ซี รอดูแล้ว ว่าเป็ดอบจะเป็นยังไงจะเหลืองสวยเหมือนที่เขาทำไหมไก่อะเดี๋ยวดูว่าเป็ดมันจะใช้เวลาอบนานกว่าไหมแล้วก็สีจะเป็นไงหน้าตาเป็นไงไปดูดีกว่าครับผม
ใช่ กินได้เปล่าไปดูกัน
Tomorrow for sure.
อันนี้ล้างแล้วเหรอล้างแล้วเหรอ
นั่งทำอะไร ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
โอเคทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันในครัวบ้านๆนะฮะตอนนี้อยู่ในบรรยากาศบ้านทุ่งเราก็จะได้ผู้แสดงนักแสดงวันนี้นะก็คือนี่น้องเชอรี่
เอาหัวไปไหนอ่ะ
หัวอยู่นี่ไงก่อนอื่นเราก็หมักก่อนเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ชาติมีอะไรบ้าง จิ้มแล้วจิ้มแล้วจิ้มแล้วส้มจิ้มมาแล้ว
โอ้ย เหรอ
จิ้มมาแล้ว
เราก็ใช้เป็ดหนึ่งตัวนะฮะเป็ดตัวนี้เป็นเป็ดตัวเมียเพราะว่า
รู้ได้ไง
รู้สิเพราะว่าเป็ดเป็ดตัวผู้พี่จะโดนไม่ได้ไม่ถูกกัน
อ๋อแหม
มา
รู้ดีเหลือเกิน
<laughs> หมักเป็ดก่อนดีกว่าแม่งพื้นที่ก็ไม่ได้เอื้ออำนวยในการทำงานเลยนี่
อันนี้คืออะไร
ผงสามเกลอเหมือนเดิมนะครับ
โอเค
รากผักชีพริกไทยดำแล้วก็กระเทียมแล้วก็ผสมเข้าไปอันนี้
ทำให้มันทำให้ทำเองดิ
อันนี้เอาไว้จิบเวลาทำงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฉันไม่เคยกินเหล้า ความเมาฉันไม่เคยรู้จัก
คลุกอ่ะคลุกในกระมังก่อนผสมอ่ะผสมผสมเครื่องในกระมังก่อนเพราะว่าคุณต้องใส่
มามามา
น้ำมันหอย
อ่านี่ใส่ไป
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ มันต้องคลุกในกระมังก่อนดีกว่า
เออก็พูดอยู่เนี่ยไม่ฟังเนี่ยไม่ฟังเลยเนี่ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ชาติน่ะทำเองพี่ชาติอ่ะพี่เจี๊ยบทำอะไรเก้งก้าง เนี่ยช็อตแรกก็ปาไปแล้วหกด้วยโอ้โหเสียดายนะรู้ป่ะ
อ่าไม่เป็นไร
โอ้โหทำอะไรเนี่ย
มันเจ็บจะขาดใจ อยู่ตรงหน้าเธอ
ใส่น้ำมันหอยก่อนเลย
เออ
สามเกลอใส่ไปแล้วผงสามเกลอที่บอก
น้ำมันหอยเท่าไหร่
ไม่บอกใส่ไปเลย
อ่ะเห็นไหมเนี่ยแต่ก่อนนะคุณบอกว่าพี่เจี๊ยบว่าไม่บอกเห็นไหม
ใส่เยอะอร่อยเยอะ นี่จะมาเถียงกันออกช่องทำไมเนี่ย
<laughs> เอาเร็วๆเร็วๆเขาจะได้รู้ไง
ฮะ ทุกคนก็รีบอยู่เนี่ยรออยู่เนี่ย นี่หาเรื่องเหรอ
ไม่ได้หาเรื่อง
ถ้าหาเรื่องนี้นะเดี๋ยวรู้เลย
ทำไมทำไมทำไม
เมื่อกี้ใส่อะไรวะ
เอ้า <laughs> ใส่น้ำมันหอย
อ่าอันนี้ก็เป็นรสดี
รสดีใส่เยอะอร่อยเยอะ
ผงปรุงรส
เป็ดเราตัวใหญ่นะ
ก็รู้ว่าเป็นตัวใหญ่
อ่าหมดเลย
เออ
หมดเลย
อะไรอ่ะไม่เป็นไรวางอย่างนี้ก็ได้แหมของเคียงหลัง
อย่า อย่า <laughs> นี่กองเชียร์
เออ นี่ครัวบ้านทุ่ง
นี่กองเชียร์คนนี้นี่อยู่ทุกช็อตเลยนะ
อ่านี่
อยู่ด้วยตลอดเพราะว่าเพราะพี่เทรสดีถ้าก็จบแล้วล่ะ
คนสวยเป็นคนสวย ภูเขาทอง
ซอสฝาเขียว
โอ้ยลืมตวง
โอ้โห
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพลาดพลาดอีกแล้วพลาดอีกแล้ว
โอเคเสร็จแล้ว
น้ำตาลด้วย น้ำตาลทราย
น้ำตาลใส่เยอะอร่อยเยอะ
ไม่ใช่ใส่เยอะหวานเยอะ
อะไร
สักสองช้อนพอเป็ดตัวใหญ่มันมันก็โอ้ยอันนั้นก็รั่วรั่วรูเลย
เอา
<laughs> ฮะสรุปได้ตวงปะเนี่ย
พอแค่นี้ อันนี้ตวงแล้วนี่ก็คน
น้ำมันนิดหน่อยน้ำมันน้ำมัน
เดี๋ยวสิจะรีบไปไหนอ่ะคนให้มันเข้ากัน
ก็ว่าใช้มือเลยก็ได้นะ
ใส่น้ำมันพืชหน่อยทำไมถึงต้องใส่น้ำมันพืช
ให้หนังมันกรอบ
อืมแสนรู้อ่ะ
ไม่ใช่หมา เป็นวิชาต้องให้เก่งให้ทันต้องรู้ให้ทัน
แสนรู้อ่ะวันนี้เราก็จะใส่ไอ้นี่ด้วยนะครับทุกคนผงขมิ้น
ผง เพื่อให้เพื่อให้อะไรเพื่อให้เนื้อมันให้หนังมันเหลือง
ให้มันเหลืองจริงๆแล้วว่ามันจะต้องหมักทิ้งไว้ก่อนแต่ทีนี้เวลามันไม่เอื้ออำนวยแล้วก็เลยหมักแล้วจัดเลยอันนี้ใส่ผงกะหรี่
ใช่ แทนผงขมิ้นนะคะ
ใส่ใช่ไหมเนี่ย
ใส่ใส่ใส่
รสชาติมันจะเป็นไงวะใส่หมดนี่เหรอ
เนี่ย
หมดนี่เหรอ
ใส่ห่อหนึ่งพอ
เป็นครึ่งห่อพอมั้ง
นึกว่าจะบอกว่าใส่เยอะอร่อยเยอะอีก
<laughs> มันจะฉุนนะเฮ้ยกองเชียร์อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
<laughs> อยู่ข้างหลัง
เออ
พอแล้วมั้ง อ่ะโอเคทีนี้ก็คนเครื่องให้เข้ากัน
หอมผงกะหรี่ว่ะ
อืมต่อไปก็
ทา
ได้เวลา
ทาผิว
อันสมควร มาอีหนู
เออ
อืม
จับให้มันดีๆดิ
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะละเลงใส่เข้าไปในท้องหนึ่งช้อนเพื่อให้มันหอมเพราะว่าเป็ดอ่ะมันจะมีกลิ่นสาบกว่าไก่นิดนึงสำหรับทุกคนที่ที่กินเป็ดอ่ะ
โอเคยังคุณ
เดี๋ยวลองดูระดับน้ำก่อนนะว่าวางขวดไปแล้วมันจะไอ้นี่ไหม
ได้ไหม
ได้ โอ้โห เป็นไง ทุกคนเอาเป็ดขึ้นเลยไหม
คืออะไรก็ได้
เป็ดขึ้นเลยนะ เออวางนะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรทะลักอ่ะ
<laughs> เครื่องเครื่องเครื่องเทศ อืมเอานะ
เอาเลย
เอานะ
เอา
ชัวร์นะจับเป็ดเสียบตูด
จัดรูปร่างเขาให้ดี
อืม
ที่จริงขามันต้องอยู่ในตูดด้วยนี่
อืมตัวนี้ชอบนั่งบนนี้
ตั้งใจมากเลยในการเกี่ยวเกี่ยวขาเป็น
โอเคนะ เป็นไงพอดี
พอดีพอดี
ชอบนะ
ก็
เอานะ
เอา ยังไม่ทันอะไรเลยน้องๆดูดิบอกพี่เจี๊ยบบอกแล้วว่าแก้วกระเบื้องมันแตกมันแตกพี่ชาติอะไม่เชื่อ
คุณ มันใช้ไม่ได้ดิ
ก็บอกว่ามันใช้ไม่ได้
แม่งระเบิด
เออ
โอ้ยชิบหาย
แก้วมันเป็นแก้วอ่ะเข้าใจคำว่าแก้วไหมคุณ
ตกใจหมดเลย
เก็บไว้ข้างในใจ เก็บมันไปทุกถ้อยคำ
เป็นไง
ฮะ
เป็นไงหน้าบูดหน้าเบี้ยวเชียมันเป็นยังไง
ขาดเข้าตา
ใครสั่งใครสอนนะให้เอาแก้วมา ฮะ
ทุกคนเป็นบทเรียนนะครับแก้วอันนี้ห้ามนะเพราะว่ามันโดนความร้อนแล้วมันระเบิด
เออ
คามือเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ทันด้วยไม่ทัน
มาทีนี้พร้อมแล้ว
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่โอเค
โอเคแล้ว
วาง
รอบนี้เอาเอาอะไรอีก อ่ะเอาอะไรมาวาง
<laughs>
โอ้โหดูดู
ขันน้ำ
นี่ถามเจ้าของบ้านยังขันน้ำอ่ะ
ไม่รู้อย่าเสียงดังด่ากูเละแล้วเมื่อกี้นี้
ตั้งใจรอแล้ว
อืม โอ้
เฮ้ยมันจะเอียงมันจะล้มปะเนี่ย
เออ
มันเฉียดฉิวว่าบิวว่าบิว
นี่ ดูพญาเป็ด จะโดนอบแล้วนะวันนี้เอาเลยไป อืมเดี๋ยวรอดูว่ามันจะได้กินไหมเป็ดอบปี๊บแบบใน TikTok เปี้ยเลยเดี๋ยวมารอดูครับว่าเป็ดสุกแล้วเป็นไง
ใช่
Eight hours later.
อะไรวะทำไมมันมืดขนาดนี้วะเนี่ย
เออมองอะไรแทบจะไม่เห็นอยู่แล้ว
นี่ใช้เวลาสองชั่วโมงแล้วนะ
ดีนะดีๆนะ ดีๆนะจ๊ะ ว้าว เฮ้ยมันมีเหลืองเหลืองว่ะมันเอียงอ่ะมันเอียงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เรื่องเออ ได้เรื่องได้เรื่อง
เร็วเร็วเร็วจับเดี๋ยวร่วง
ไม่ร่วงแล้ว
มันมันได้อยู่นะมันเหลืองอยู่นะ
หืมถ้าอีกหน่อยนี่มันจะดีกว่านี้ป่ะ
ต้องต้องยกเปลี่ยนเปลี่ยนย้ายที่ป่ะ
อืมย้ายไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ขวดแตก
เฮ้ยจริงดิ
จริง
อ๋อแสดงว่าน้ำแห้งอะดิ
อืม
น้ำแห้งขวดเลยแตก
ใช่
เนี่ยดูแต่ปิดไม่ได้ดูน้ำไง
แต่ละอย่าง ไปดูที่สว่างสว่างไหม
โอเคไปเถอะ
เป็นการทำเป็ดที่วุ่นวายมาก
ใช่
เฮ้ย
ขวดไม่ขวดขวดไม่ออกอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขวดแตกขาดครึ่งเลยเฮ้ย สุกทำเป็นเล่นไหมใครบอกไม่สุก โอ้ เป็นไง อือหือ
เป็นไง
เฮ้ยอร่อย
อร่อย
อืมแต่ทำไมวันนี้ขวดแตกวะ
ก็บอกว่าน้ำมันแห้ง
น้ำมัน อ๋อ
ใช่
เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยเสย
อ่าอาหารวันนี้เมนูเป็ดพี่เจี๊ยบไม่ขอชิมนะจ๊ะ เพราะว่าพี่ไม่กินเป็ด
อืมหายได้
ใช้ได้ไหม
อืมเดี๋ยวรอให้มันเย็นอีกหน่อยนะ
Two hours later.
จะเอาเป็ดออกแล้วจะเอาเป็ดออกจะเอาขวดออกจากเป็ดเฮียขวดติดแหละ
ขวด เฮ้ยหนึ่งสอง ทำไมเหมือน
เมนูนี้อย่าทำเลย
เหมือนดูพี่ทารุณเป็ดมาก
นี่
ออกมาแล้ว
สุกอยู่นะ
สุกแต่ใช้เวลานานหน่อย
สุก ใช้เวลานานมากสองชั่วโมงเนี่ยตัวเนี้ยสองชั่วโมง
อืม โอเค
แต่สุกถือว่าโอเคอยู่นี่สำหรับเป็ดอบปี๊บ
ถือว่าสำเร็จ
สำเร็จครับโอเคจะชิมใช่ไหม
ไม่ชิมไม่ชิม
เอ้าแล้วทำทำไมอ่ะ
ไม่ชิมนิดนึงก็ได้ โอ้เดี๋ยวน้องๆจะเสียใจ
เอออุตส่าห์ทำแสงก็หมดแล้วเนี่ยทำขนาดฟ้ามืดเลยคิดดูทุกคนว่ามันใช้เวลาในการทำนานมากทำตั้งแต่ห้าโมงกว่านี่สองทุ่มแล้วอ่ะ
กินผงกะหรี่ป่ะ
เออกินผมก็เลยกินไปเถอะไม่ตายหรอก
อืม
สุกไหม
สุก
โอเคใช้ได้แจ๋วถือว่าแจ๋วโอเคคลิปนี้เป็นไงสำเร็จไหม
สำเร็จสำเร็จสำเร็จดีกว่าไก่อบโอ่งอีกอ่ะ
แม่งเกือบ นี้เกือบไม่สำเร็จเพราะว่า
อืม
ระเบิดทั้งถ้วยรองระเบิดขวดก็ระเบิด
ใช่ ขวดระเบิด
โอ้มันหลายอย่างมากวันนี้เกือบไม่รอด
โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้เพราะว่า
จบไปกับเมนูเมนูเป็ดอบปี๊บ
มืดแล้ว ใช่เป็ดอบปี๊บ
แบบใน TikTok เหมือนเปียบเลยแต่ทุลักทุเลชิบหายเลยกว่าจะได้กิน
ถูกต้อง เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่กว่าจะได้
<laughs> จะซื้อซื้อได้ไหมไอ้ใช่ใช่ใช่เนี่ยคำเนี้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพยายามจะปรับปรุงว่าคำว่าใช่
โอ้แม่งไม่ใช่ใช่ใช่ก็ได้ได้ได้มีอยู่สองคำเนี่ยโอเค
<laughs> โอเค
ไปครับ
บ๊ายบาย